ครับเราจะจับมาให้ดูนะครับ ตัวใหญ่แค่ไหน
ไม่สนใจรุ่นอีกแล้ว
จับได้จับเลยไม่เป็นไรหรอก
นี่ครับเอ้าออกไปแล้ว เห็นไหมครับ จับได้ เฮ้ยไปไวมากอะ
แต่ก่อนมีตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันมันไม่ค่อย
ไวมากเลยอะ
ทันไหม
ออกลูกแล้วก็เลยเอาไป
เห็นไหม
โละใหม่
มันไวมากเลยอะ อือหือ
อือหือ
นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่
เอาใส่หน้าสิเฮ้ยใกล้หน้ามันหนีบตาระวัง
เฮ้ย หนีบปากนะหนีบจมูก
ระวังนะโอเค <laughs> อย่ายังไม่สุกยังไม่สุก
นี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนซื้อมานะครับ คู่ละเจ็ดร้อยนะครับ ก็มาศึกษาได้นะครับ วิธีเลี้ยงก็ไม่ยากนะครับ ก็มาติดต่อป้าบัวได้นะครับป้าบัวลุงศักดิ์นะครับ นี่ครับ ก็ได้ตัวขนาดนี้ก็ประมาณสักห้าหกเดือนนะครับ ถ้าเลี้ยงจริงๆนะครับ ถ้าในบ่อดินนะครับ นี่มันต้องมีกำแพงสังกะสีด้วยครับ ไม่งั้นมันจะไต่นี่ครับ มันมันจะไต่ไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไต่ออกไปเลยนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาดูกุ้งกุ้งล็อบสเตอร์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับป้าบัวครับ
กุ้งอะไร ก็ไม่ทราบก็น่าจะใช่ละมั้ง
น่าจะใช่เนาะ <laughs> อันนี้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะขายอยู่ที่ คู่ละเจ็ดร้อยใช่ไหมครับ โอ้โหตัวใหญ่นะครับนี่
นี่เมีย
อันอันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับนี่
โอ้ยตัวเมียจ้ะตัวเมีย
อุ้ย อืม
กล้ามมันเล็ก
ทำเล็ก
จ้ะถ้าตัวผู้มันจะกล้ามใหญ่
ครับ ครับ อันนี้เขาขายกันอยู่คู่ละเจ็ดร้อยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเป็นลูกมันล่ะครับ จะ
ลูกมัน ตอนที่ไปซื้อมานั่นตัวละสองบาท
โอ้ตัวละสองบาทตัวตัวเล็กขนาดไหนครับ
จ้ะ เล็กเล็ก เล็กนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ เล็กมากเลย
อันนี้ป้าบัวเพาะขายหรือเปล่าครับนี่ หรือว่า
ตอนนี้ยังไม่ขายไม่ได้ขาย <laughs> มันมันยังไม่เยอะ
ยัง ยังยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่
จ้ะมันยังน้อยอยู่
อืม โอ้โห นี่มีมีหลายบ่อเลยนะครับนี่
มีหลายบ่อก็มีส่วนมากจะปลานิลจ้ะ อันนี้ตัวตัวเล็กๆนะลูกมันจ้ะ
อืม อ๋อนี่ลูกมัน
ตัวเท่านี้มันก็ไข่แล้วจ้ะ
เหรอครับ
จ้ะ
ตัว
มันไข่แล้วเนี่ยมันไข่ดีถ้าโตถ้ามันตัวโตมากมันก็จะไม่ค่อยไข่
อืม ครับ
อันนี้โอ๊ย
โอ้ หนีบด้วย
<laughs> จ้ะมันดุเหมือนปูอะจ้ะ
ครับ กว่าจะได้ตัวขนาดนี้
ไม่นาน
ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณ สามสี่สามเดือนสี่เดือน
สามสี่เดือน
ถ้าถ้าตอนเลี้ยงทีแรกอะที่ซื้อมาเลี้ยงอะ ห้าเดือนก็ก็ได้ที่ประมาณ มันจะอยู่ ประมาณสิบ สิบตัวโลหรือยังไงเนี่ย
อืม
มันได้ไซส์สามนิ้วหรือยังไงเนี่ย
ครับ
ที่เคยขายนะ
ครับ
ขายไปโลละสองร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ถามว่าถามว่าเลี้ยงดีไหมดี เพราะว่ามันกิน
ครับ
ส่วนมากมันจะกินสาหร่าย
กินไม่จุ อ๋อ
ถั่วเหลืองบ้างหัวอาหารนิดหน่อย
หัวอาหารนี่เป็นหัวอาหารอะไรครับ
ไม่ หัวอาหารกุ้งเลยจ้ะมันเป็นจะเป็นมันจะเป็นแบบชนิดที่จมน้ำ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น ปลาดุกปลานิลนี่มันจะลอยจะไม่กิน
อืมครับ
หวานให้กินก็ นานๆบางทีก็ สองอาทิตย์ถึงไปหว่านทีก็ได้เพราะ
ครับ
ที่เราที่บ่อเราเราจะเอาสาหร่ายใส่ผูกไว้ด้วย
อืมอ๋อ อันอันนี้คือเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เอาไปลงบ่อธรรมชาติใช่ไหมครับ
จะ ใช่ถ้าลงบ่อดินน่ะมันจะโตเร็วทำอย่างนี้มันไม่ได้กินลักนาน
ครับ แต่ว่าต้องศัตรูสำคัญคือ ปลาช่อน
ปลา
ปลาช่อนใช่ไหมครับ
ปลาช่อนอย่างเดียว <laughs> ปลาช่อนมันจะกิน
<laughs> ครับแล้วก็แต่การที่ทำอย่างนี้ต้องมีออกซิเจนให้ตลอดเวลาหรือเปล่าครับ
ใช่ตลอดเลยจ้ะถ้าไม่มีก็จะตาย
อืม ครับแล้วก็
อันน่ะนี่น้ำมันฝนตกมาก็เลยไม่ค่อยใส
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวกับน้ำ
เปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยไหมครับน้ำนี้
น้ำนี่ก็ต้องเปลี่ยนอย่างมานานก็อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนแล้วเวลาให้อาหารนะครับให้ให้ทุกวันหรือเปล่าครับ
ก็เอาใส่นิดเดียว ไม่อะเพราะเขากินไม่หมด
อืมก็ให้ประมาณไหนครับ
นิดเดียวสักหยิบมือเดียวนี่แหละเพราะมันมีแค่ตัวสองตัว
นิดเดียว กี่วันทีอะครับถ้าถ้าเป็นบ่อแม่พันธุ์อย่างเงี้ย
บ่ออย่างนี้ก็น่าจะสองสามวันค่อยให้ทีนึง
สองสามสองสามวันก็แค่หยุบเดียวนิดนึง
จ้ะนิดเดียว
ครับผม นี่เลี้ยงง่ายนะเนี่ย
เลี้ยงง่ายประหยัดถ้าใครไม่มีไม่
ครับ
แบบ ถามว่าเลี้ยงประหยัดกว่าปลานิลอีกอะ
ครับ
ปลานิลกินพืชนี่ก็ประหยัดอยู่แต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
กุ้งนี่ประหยัดกว่าอีก
อืม
เพราะว่าเขากินน้อย
ครับ ประหยัดกว่าแถมได้ราคาดีกว่า
จ้ะแต่มันสำคัญที่ว่าเราต้อง เอาสังกะสีล้อมอย่างนั้นแหละถ้าไม่ล้อมมันก็ออกได้ฝนตกก็เดินไปเหมือนปูเลย
อืม ครับ ครับโอ้มันเดินด้วย
ค่ะถ้าสมมุติว่ามันรู้ว่าข้างนอกมีน้ำฝนตกอย่างเงี้ยมันไม่อยู่แหละ
ครับ
มันออกได้ให้ใส่น้ำน้อยๆนี่ถ้าใส่น้ำเยอะมันก็ออกได้
อ๋อ
จ้ะออกไปบางทีก็ไปปนอยู่กับปลานิลก็มี
ครับ
ลงไปนี่มันก็เป็นไม่รู้จะไปไหนมันก็ลงไปในสระสระเราเนี่ยตรงใกล้ๆเนี่ยบางทีหว่าน แหปลานิลแต่ว่าติดกุ้งขึ้นมาก็มี
อืม
เพราะว่า ฝนตกแล้วน้ำเยอะมันก็ออกได้
ครับ
มันเดินอยู่ได้
อันนี้ให้คนมาดูงานได้ไหมครับเนี่ยหรือว่ายังไม่พร้อม
มีคนมาดู
หรือว่ามี
เรื่อยอยู่จ้ะ
อ๋อก็
กรมประมงเขารู้ว่าเลี้ยงกุ้งเขาก็จะมาดูทุกปี
อ๋อ
มาเข้าศูนย์ที่เชียงใหม่เนี่ยมา
ครับ อ๋อก็มามาได้ใช่ไหมครับ
มาได้
มา หรือว่าโทรมาสอบถาม
แต่ว่าถ้าเกิดมาก็ต้องโทรมาก่อน
ครับ
บางทีไม่อยู่บ้านก็จะไม่เจอใคร
วิธีการเลี้ยงนี่บอกทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
บอกค่ะ เลี้ยงง่าย
โอ้เลี้ยงง่าย
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามีไอ้แบบร่องน้ำให้มันเดินไปตามแบบดินเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ผมว่ามันน่าจะโตดีแหละ
ครับ
เพราะมันชอบอยู่ในบ่อดินน่ะ
ครับผม
กินง่ายกินสาหร่ายไม่ได้กินหัวอาหารก็โตได้
ครับ
สามารถโตได้แบบไม่มีหัวอาหารสามารถโตได้เลย
อืม ครับ มีเบอร์โทรไหมครับ
ถ้าไม่ มีค่ะศูนย์แปดเจ็ดนี่แหละหนึ่งเก้าเก้าสี่สี่สองศูนย์
ครับผมป้าบัวเนาะ
จ้ะเบอร์คุณสมศักดิ์
ครับ
สมศักดิ์ขายฟางอัดฟางนี่แหละเขาเพราะว่าเขา
ครับผม
อัดฟางขาย
อัดฟางขายด้วย
จ้ะ
แล้วก็มีบ่อกุ้งบ่อปลา
จ้ะหน้าฝนอย่างนี้ก็ทำนาธรรมดานี่แหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นงานที่แบบว่าลูกชายมัน เวลาเขากลับมาจากกรุงเทพเขาก็บอกว่าเวลาแม่พ่อแม่แก่แล้วจะได้ไปดูแบบมันจะได้เพลินดี
ครับ อืมใช่ครับ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยครับ
จ้ะทีแรกก็จะกะว่าจะเลี้ยงหมดทุกบ่อแหละทีนี้มันมา เสียทีที่ว่าน้ำเข้าแล้วก็เลยเอาปลานิลมาเลี้ยงเลย
ครับ อืมก็เลยเอาปลานิลลงก่อน
เพราะ ค่ะเพราะว่ามันมี ผักบุ้งเยอะ เพราะว่าปลานิลนี่ปีปีนึงนี่เราเสียหัวอาหารไม่ถึงสิบลูกหรอก
ครับเพราะว่ามันมีผักบุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่ากลางคืนบางทีเราก็เอา ปลาให้กินมั่งมะละกอที่เราปลูกไว้นี่ก็ไปโยนให้อีก
โอ้มะละกอริมริมอ่าคลองเนี่ยครับริมริมคูเนี่ยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะปกตินะไม่ไม่ได้ขายใครมาก็ให้ไปเหลือก็ให้ไก่กับปลานี่แหละนะ
อืม ครับ โอ้สุดยอดมากครับ
เพราะว่า ปลาเนี่ยไก่เนี่ยเลี้ยงเพิ่งมาอยู่ยังไม่ถึงถึงปีเลย ได้หลายได้หลายแม่แล้ว
แพร่เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
จ้ะมันชอบกินก็ มะละกอนี่แหละ
ครับโอ้สุดยอดมาก
จ้ะนู่นน่ะเห็นไหมเนี่ยขึ้นไปตรงศาลมันก็ไปจิกอีกอะ
<laughs> อันนี้ใครจะใครอยากจะมาดูงานหรือว่ามาเที่ยวดูก็ต้องโทรมาก่อนเนาะ
จ้ะต้องโทรมาก่อนเพราะว่าหน้านี้หน้าฝนแล้วเดี๋ยวก็จะไปหว่านข้าวแหละเพราะว่าอยู่กันสองคนกับหลาน
ครับ ครับผม ครับ
สามคนสี่คน
สามคนสี่คนครับ
ไอ้ลูกนี่ที่โตแล้วเรียนจบแล้วก็ไปหมด
ครับผม
ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณป้าบัวมากนะครับที่ให้เรามาชมแล้วก็บอกทั้งหมดเลยใช่ไหมครับใครมาชมบอกทั้งหมดเลย
ค่ะ จ้ะ บอกค่ะแถมถ้ามีผลไม้อะไรก็ให้หมด
ก็ให้แถมไปกินอีก <laughs>
เราไม่ เราคุยกัน
งั้นเราเป็นต้น
ใช่ไหม พี่นครมาเก็บเลยใช่ไหมมาดูแล้วมาเก็บ
พี่นครเขียนเนี่ยตัว
โอเก็บมะละกอเก็บเขียด
พี่เขียนตัวเขียนตัว
ฮะ
เขียนตัวในถุงนี่
<laughs> อ่ะ
มีจะมีเอาไปด้วย
เขียนจะไม่ตายอย่าไปแม่พี่
โอ้ตายแล้ว
อะไรมีเขียดด้วย
มีเขียดด้วยมีแมลงด้วย
ครับ <laughs>
ได้หนึ่งถุงปุ๋ยเลยนะเกียรติเนี่ย
อืม อ่าเป็นถุงปุ๋ยมีปลาด้วย
ไม่ได้แล้วปลาผมเอาไปแล้วหนึ่ง
ได้ ได้ปลาด้วยนะครับนี่นะครับ
ครับเรียบร้อย
สุดยอดมากครับมาดูได้ครับมาชมได้ ทำอะไรครับคุณนคร อะไรมาเยี่ยมสวนกะกะจะเอาหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมนี่
มีอะไรฮะมีอะไรเอาหมดนะครับ
เนี่ย
มะละกอก็เอา
ผู้อดอยาก
ปลาก็เอา
อันนี้ยอดปากกระทกลก
มี ยอดบักกระทกโลก
ไม่รู้กินเป็นหรือเปล่าเขาบอกกินได้แต่จะไปลองผัดดู